ในความเป็นจริง ฉันอยู่ที่นี่เพราะว่าชายที่ชื่อฉิวหลิงหยุน ในชีวิตก่อน เขาเป็นนายน้อยของเทียนฟางระหว่างชาติ ฉิวหลิงหยุน เขาเกือบทำให้พี่สาวของฉันด่างพร้อย และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อถึงป่วยและเสียชีวิต ตระกูลชู ไม่แม้แต่จะกล้าแข่งขันกับพวกเขา พวกเขาทอดทิ้งพี่น้องของฉัน ในชีวิตนี้ ฉันต้องการรวมอำนาจทั้งหมดในเมืองนี้ให้เป็นหนึ่งเดียว ฉันจะแสดงให้ชิวหลิงหยุนเห็นว่า อะไรคืออำนาจที่แท้จริง โรงแรมไกเซอร์แค่เพื่อเตือนสติพวกเบื้องบนของเมืองนี้ ว่าฉันก็อยู่ที่นี่
พี่ฮั่ว เอาตับไปอีก2ไม้ ขอเบียร์เพิ่ม2ขวด ผมอยากเมาหัวทิ่ม
ได้เลย
จู่ๆ พี่ยี่ก็ชวนผม ชื่อของพี่โด่งดังมากในหน่วยรบพิเศษ
คุณชู คุณเคยเป็นหน่วยรบพิเศษหรอ หนิวไม่แปลกใจเลย หกปีศาจแห่งเขตชางปิง ทุกคนถึงอ่อนน้อมต่อคุณ
มันเป็นเรื่องในอดีตน่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะปัญหาของตระกูลชู ฉันคงยังอยู่ในกองทัพ เป็นเรื่องจริง ที่ตระกูลชูไม่สามารถยืนหยัดเพื่อครอบครัวฉัน
ถูกต้อง ยี่เขาเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน ไม่มีใครสามารถอัดเขา แม้แต่ครูฝึกของเราก็ยังถูกอัด
เลิกพูดเรื่องนั้นได้แล้ว หมาป่าเวหาเป็นอย่างไรบ้าง
ทุกคนเรียกอย่างนั้น แต่ครูฝึกหลู่ไม่อนุญาตให้เรียกชื่อนั้น
หลู่เจี้ยเธอมาหาฉันในชีวิตก่อน แต่ตอนนั้นฉันไม่มีอะไรเลย ฉันรู้ใจเธอ แต่ฉันให้อะไรเธอไม่ได้ ตอนนี้เธอเป็นไงบ้าง
ตอนที่ผมออกจากกองทัพ เธอเหมือนจะออกด้วย ผมได้ยินว่าเธอโกรธตระกูล โถ ให้ตายสิ มันเยี่ยมเลยนะที่มีเงิน
น้องสาว ขอพี่นั่งด้วยได้ไหมจ๊ะ
ขอพี่ดื่มด้วยนะจ๊ะ แล้วน้องจะมีโชคในคืนนี้ ตกลงไหม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ